สาธุนะครับ
ลำผลไม้เก้าอย่าง บายสีหนึ่งคู่ก็มีเคย อย่ามาซื้อบายสีหนึ่งคู่นะคะ ก็มาแก้บน ให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชและปู่ยศสุวรรณนาคาแม่ย่าโสระพีโสรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ จงรับรู้รับทราบข้าพเจ้านางสาวสุธิดา สิงหทวีทรัพย์นะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ ได้มาตามทำตามสัญญาทำตามสัญญาที่ได้บนไว้แล้วนะคะ ก็ขอให้องค์ปู่ ปาริจิตนาคราชประทานพรให้ครอบครัว เจ้าสุธิดาค่ะ ก็ขอให้ ขอพร้อมทอบพร้อมครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่า บนบน อ๋อบนได้สัญญาเด็ดแล้วนะคะ ก็ได้มาแก้บนแล้วนะคะ ก็ขอให้องค์ปู่รับรู้รับทราบ ค่ะ ก็ขอให้ครอบครัว สุธิดาเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ด้วยเทอญ
จัดแถวสวยๆนะครับ สลับเป็นฟันปลานะครับจะสวยนะครับจะเห็นทุกคนเลยนะครับ แถวหน้ายืนห่างแล้วก็แถวหลังก็เป็นฟันปลาก็สลับไปสลับมานะครับจะสวยงามมากนะครับ ความงามจะเกิดขึ้นได้นะครับด้วยความพร้อมเพรียงนะครับของนางรำเก้าสิบเก้าท่านทั้งหมดไทยบ้านนอกมาอยู่ข้างหน้านี่รำสวยๆนะ กับลุงวางนะ อย่าไปแอบอยู่ข้างหลังเมื่อไหร่จะรอทันทีล่ะ เออ ครับ เชิญคุณสุธิดานะครับนั่งดู การรำถวายองค์พ่อปู่นะครับปาริจิตนาคราชนะครับก็ขอให้นะครับครอบครัวของคุณสุธิดานะครับ ญาติมิตรสหายทุกๆท่านนะครับที่ ได้ ทำกิจการนะครับขายอสังหาริมทรัพย์นั่นก็คือที่ดินได้เรียบร้อยนะครับเป็นผลสำเร็จวันนี้ก็เลยมาแก้บนนะครับหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็ขอให้ครอบครัวของคุณสุทธิดานะครับมีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวนะสุขภละ พรอะไรอันประเสริฐยิ่งนะครับก็ขอให้ ประสบผลพรนั้นนะครับกับทุกคนทุกท่านในครอบครัวของท่านด้วยนะครับก็วันนี้ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับท่านด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสม พรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนาะผู้ลำลองแต่งก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขเนาะละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่คองดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิยอนี่หกหานั่นข้อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอย โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
จบไปนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ ก็ขอให้พรนั้นนะครับ กลับคืนไปสู่นะครับครอบครัวคุณสุธิดานะครับ ให้สมหวังนะครับในทุกๆสิ่งนะครับ ขอบคุณนางรำเก้าสิบเก้าท่านนะครับ อ่ะถ่ายรูปร่วมกับนางรำเก้าสิบเก้าท่านนะครับเข้าแถวนะครับถ่ายรูปกับเจ้าภาพนะครับ เป็น ภาพประวัติศาสตร์นะครับของ การขอพรครั้งยิ่งใหญ่นะครับของครอบครัวคุณสุธิดานะครับ วันนี้ท่านได้เดินทางมานะครับ เข้าแถวสวยๆนะครับ ครับ โอ้ อนุโมทนาสาธุนะครับ ขายที่ได้ร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ ก็ขอให้ครอบครัวนะครับของคุณสุธิดานะครับ ประสบแต่ความสำเร็จนะครับ การเงินการงานนะครับค้าขาย นะครับทำกิจการใดๆก็ให้สำเร็จผลนะครับ ทุกสิ่งหมายนะครับ ครับ ให้เจ้าภาพอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เจ้าภาพยืนนะครับให้เจ้าภาพยืน นะครับแทรกอยู่ตรงกลางกับนางรำเลยครับ ครับผม เราก็จะพัฒนานะครับลานองค์พ่อปู่ลานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับให้เป็นที่ เคารพนะครับของ ทุกคนนะครับที่อยู่ พื้นที่ใกล้เคียงหรืออยู่ที่ ใดแล้วแต่ในทั่วโลกนะครับ ขอบคุณนางรำทั้งหมดเก้าสิบเก้าท่านนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ อ่ะโดนโดนกันทั่วหน้า <laughs> ลุงพลก็เหมือนกันนะครับชอบเอาหน้านะครับ หนักกว่าเพื่อนหนักกว่าเพื่อนหนักกว่าเพื่อน นะ ครับ เชิญทุกคนนะครับเชิญทุกคนนะครับเราไปช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับถ้าขาดคนใดคนหนึ่งนะครับก็จะไม่ครบ นะครับไม่ชมอบไม่ครบทีมงานนะ ยายสมรไม่ให้ไปบ่ให้แกไปเถอะสีสันสีสัน นะมีลูกสาวคนเดียวลูกสาวคนเดียวก็ทิ้งไว้บ้านนะครับให้เฝ้าบ้านแม่ก็ไม่อยู่นะครับ แม่ก็มาอยู่กับเรานะครับ
ครับ
ดูที่จะกล้าเดินหลับไหม
คือแม่เจ้าน่ะ เจ้าว่า
นั่งรถแล้วหลับนะถ้าเดินจะหลับหรือเปล่านะ
ใจดี
ครับ
เพิ่นปอกอี
อ้าว
เออ
น้ำมันหมูหายซะแล้ว
เพิ่นว่ากล้วยกล้วย
น้ำมันพี่พิรวันหายซะแล้ว
ครับ อ๋อ อืม
เป็นตาอยู่เนาะ
ครับ
แต่อยู่มาก
อืม
อ๋อใครเห็นน้ำมันพืชสองขวดแถวนี้มั้งครับ
ความสวนก็มาอยู่ คน
อืม
เจอไหม
หลาย
ครับ
แถวบ้านนอกน้ำมันพืชสองขวด
อันนี้อีก
เออ
โอ้เป็นตาอยู่
เอาเอากลับไปไว้ที่โดมไปไปเอา
เราเป็นบ้านบ้านหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม ครับ
เพิ่นเลย
เอาแล้วมีนางรำ
เอาตังค์มาดิ
อืม ครับ แบบ อืม มา ๆ มาสักคนครับ
ฮะ
อ่าถ้าเตรียมพร้อมนะครับทานข้าวทานปลากันเสร็จแล้วนะครับก็ไปร่วมกันนะ
มาสักคน มาหลายอยู่ อ๋อ
พรุ่งนี้ก็จะเป็น คิวของบ้านสรศรี
เก่งเก่งได้เก่ง
<chuckles> ครับ
แม่สมอนนี่แล้วเต้นไหม
เออ ครับ ๆ <chuckles> โอ้ เรายังแข็งแรง
ปล่อยว่าอยู่
อืม
ไอ้ยังไงยังสิออกจากกันยูทูบเบอร์กลุ่มลูก
<chuckles> อ๋อมะ
บ่ เบิ่งใจได้เบิ่งดีนะ
ครับ ๆ เออ
ไม่แน่นะต่อไปนะครับยูทูบเบอร์อยู่ที่ลานองค์พ่อปู่นะครับอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
มันมันม่วนได้ล่ะ มันม่วน อา ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อครับเด้อ ผมไปแล้วเด้อ
ฮะ
ห้าใบชุดใหญ่สามสิบล้านนะครับ
ครับผมไปแล้ว
อืมก็อาจจะทำ อ่า